ต้นข่าวแรกในวันนี้นะคะ ไปกันที่จังหวัดลำพูนค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระเจดีย์พระธาตุหริภุญชัยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบ พรรษา ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารอำเภอเมืองลำพูนจังหวัดลำพูนนายวรยุทธนวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระเจดีย์พระธาตุหริภุญชัยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบ พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในพิธี
โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนค่ะได้กล่าวราชสดุดีถวายพระพรชัยมงคลเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการยังความร่มเย็นเป็นสุขแก่ปวงชนชาวไทยทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญของประสบกนิกรชาวไทยสืบไปค่ะ